สวัสดีครับพวกโค้ชดำเนี่ยวันนี้ สาม ตัวหน้าช่องเดี๋ยวโค้ชดำมาจัดให้นะครับก็ถือว่า สาม ตัวเราห่างหายกันไปนานนะครับเพราะว่าไม่ได้มีช่องให้ลงแนวทางเลยนะครับสำหรับวันนี้สามตัวหน้าช่องโค้ชดำเดี๋ยวจัดให้เลยนะครับสำหรับตัวแรกไปดูที่ด้านของลิเวอร์พูลนะครับเจอด้านของบอร์นมัธในถิ่นแอนฟิลด์นี้หยิบยกที่ลิเวอร์พูล หนึ่งจุดห้า แล้วเรทกำแพงนี้บอกเลยว่าลิเวอร์พูลฟอร์มมาดีมากๆนะครับเจอกันมาเนี่ยสามเกมลิเวอร์พูลชนะไปหมดเลยไม่ว่าจะเป็นเกมหน้าบ้านหรือเกมหลังบ้านนะครับโดยรวมถือว่าลิเวอร์พูลเนี่ยฟอร์มตัวนี้กำลังร้อนแรงมากๆส่วนหลังบ้านเนี่ยบอร์นมัธเนี่ยสามเกมที่ผ่านมาแพ้ไปสองเกมชนะมาแค่เกมเดียวแล้ววันนี้ออกไปยังด้านในถิ่นแอนฟิลด์บอกเลยว่าเรทกำแพงเนี้ยตัวแรกนะครับไม่ต้องคิดยากไปมองที่หน้าบ้านของลิเวอร์พูล หนึ่งจุดห้า นะครับสำหรับตัวที่สองไปดูด้านของนะครับเซาแธมป์ตันเปิดบ้านต้อนรับยังอิปสวิชทาวน์เนี่ยคู่นี้หยิบยกมาที่หน้าบ้านนะครับทางด้านของเซาแธมป์ตันดูดีกว่าในเรทกำแพงที่ปอป่าแต่ต้องบอกกันว่าคู่นี้เจอกันมาสองเกมนะเป็นอิปสวิชชนะมาหมดเลยในแชมเปี้ยนชิพในฤดูกาลที่แล้วนะครับก็ถือว่าทางด้านของอิปสวิชเนี่ยผลงานดูดีอย่างต่อเนื่องด้วยนะครับส่วนด้านของเซาเนี่ยสามเกมที่ผ่านมาเนี่ยยังไม่ชนะใครนะครับสามเกมที่ผ่านมาของอิปสวิชเนี่ยยังไม่แพ้ใครมานะครับเพราะฉะนั้นตัวที่สองนะครับให้ไปมองที่หลังบ้านนะครับสำหรับด้านของอิปสวิชทาวน์นะครับ สองตัวตัวแรกก็มองที่ด้านของเชลซีอ่าทางด้านของลิเวอร์พูลนะครับตัวที่สองให้ไปมองด้านอิปสวิชทาวน์เกมหลังบ้านตัวที่สามนะครับไปข้ามศึกบุนเดสลีกานะครับเป็นด้านของเวเดอร์เบเมนจะเปิดบ้านต้อนรับเยือนของนิวคาสเซิลคู่นี้หยิบยกมาที่เลทหลังบ้านของนิวคาสเซิลดูดีกว่านะครับ หนึ่งจุดห้า ฟอร์มโดยรวมเจอกันมาเนี่ยก็ถือว่าสองเกมที่เคยเจอเนี่ยก็ผัดกันแพ้ผัดกันชนะมาแต่ให้มองดีๆฟอร์มตอนด้านของเวเมนอ่าเวเมนตอนนี้สามเกมที่ก็ชนะหนึ่งแพ้หนึ่งเสมอหนึ่งแต่ถ้ามองว่าทางด้านของบาเยิร์นเป็นยังไงครับบอกเลยว่าบาเยิร์นฤดูกาลนี้มาดีโคตรๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในบอลถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหรือว่าในศึกบุนเดสลีกาเนี่ยผลงานดูดีอย่างต่อเนื่องนะสำหรับด้านของบาเยิร์นเพราะฉะนั้นคู่นี้ หนึ่งจุดห้า นะสำหรับเกมหลังบ้านของบาเยิร์นมิวนิกในค่ำคืนนี้ไว้ใจได้แน่นอนนะครับตัวที่สามให้ไปมองที่หลังบ้านของบาเยิร์นมิวนิกตัวแรกลิเวอร์พูลตัวสองอิปสวิชนะครับตัวที่สามไปมองที่ด้านของบาเยิร์นมิวนิกชอบก็จัดขัดก็สวนนะครับหรือว่าถ้าอยากสนใจอยากจะเห็นแนวทางโค้ชดำเพิ่มเติมไปตามดูได้ในครอบครัวบอกเลยว่ารับรองความสดชื่นมากๆกว่านี้นะครับสำหรับสามตัวนี้โค้ชดำฝากไว้อีกเช่นเคยนะครับชอบตัวไหนจัดขัดตัวไหนสวนนั่นแหละนะครับเดี๋ยวเราเจอกันที่หน้าไลฟ์นะครับสำหรับวันนี้ขอตัวไปก่อนเดี๋ยวเจอกันที่หน้าไลฟ์อีกทีหกโมงเย็นนะครับสำหรับตอนนี้ขอตัวลาสวัสดีครับ